จริงเหรอคะ ใช่เหรอคะ หนูจริงๆเหรอคะ เคยคาดหวังมาตลอดว่าจะได้มาสะบัดผมอะไรอย่างนี้ เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับซันซิลแล้วจริงๆ เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยในชีวิต ฝันหรือเปล่า อันนี้ต้องตอบเป็นนางงามหรือตอบกันคุยเฮฮาดีคะ แล้วแต่ feeling โอเคได้ค่ะ คุณคิดว่าคุณสวยหรือคุณตลกคะ เพราะอะไร เมญ่าคิดว่า <laughs> เมญ่าเป็นคนสวยที่ตลกค่ะ <laughs> ชอบทำให้คนอื่นมีความสุข แต่เราก็ยังมีความสวยอยู่นะคะ <laughs> จากผลการสำรวจผู้ชายร้อยคน ในผู้ชายและผู้หญิงสองร้อยคน และจากผู้หญิงหนึ่งร้อยคนในผู้หญิงและผู้ชายสองร้อยคน ทั้งผู้ชายและผู้หญิงทั้งสองร้อยคน ถามผู้หญิงที่นั่งอ่านคำถามหนึ่งคนว่า ผู้ชายชอบผู้หญิงแบบไหน เมญ่าคิดว่าผู้ชายน่าจะชอบผู้หญิงผมยาวที่ผมสวยเงี้ยค่ะ คิดว่าผู้หญิงผมยาวมีเสน่ห์ค่ะ เหมือนยิ่งตอนที่เมญ่าทำกิจกรรมตอนที่ประกวดอะค่ะ จะจะทำผมตรงเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราจะต้องนั่งรถอยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างแต่ถ้าผมตรงก็คือแค่ใช้มือสางๆเอาก็สวยเป๊ะเลย <laughs> จริงๆแล้วช่วงนี้เมญ่าก็ต้องเอ่อเดินสายทำงานโน่นนี่นั่นถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ยเราก็ต้องหาเวลามาดูแลตัวเองด้วยไหนจะดูแลผิวหน้าดูแลหุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีอยู่เรื่องเดียวที่เมญ่าไม่ต้องห่วงเลยก็คือเรื่องผมค่ะ ผมเมญ่าเนี่ยล็อกตรงสวยสะบัดได้แบบสวย <laughs> ศิลปินที่ชอบ ปกติชอบ Beyonce ลองร้องเพลงของศิลปินที่ชอบแต่สไตล์ลูกทุ่ง Listen, I am alone at the crossroads. I'm not at home in my own home. And I tried and tried to stay what's on my mind. You should have known. <laughs> ความมั่นใจแบบเมญ่าหาซื้อได้จากที่ไหน เมญ่าต้องบอกเลยว่าความมั่นใจกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เราเคยไม่มั่นใจในตัวเองด้วย แล้วก็เคยเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเราไม่มีคุณค่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อประสบการณ์ที่ผ่านมาสอนให้เราเข้มแข็งแล้ว เราควรจะให้กำลังใจตัวเองและเห็นคุณค่าตัวเองได้แล้ว วันหนึ่งเราก็จะมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้ที่เราเคยเจอมาก่อน สิ่งเหล่านั้นนะคะ เป็นตัวผลักดันเรา ให้เรากลับมาใหม่ ให้เราขึ้นสู้ ให้เราไม่ท้อ ความฝันน่ะ ทุกคนสามารถฝันได้ ณ วันนี้มันยังไม่ใช่หรือเวลานี้มันยังไม่ใช่ก็อย่าไปโทษตัวเอง ที่สำคัญคืออย่ายอมแพ้ ถ้าวันนั้นเมญ่ายอมแพ้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เมญ่าก็ไม่มีวันนี้แน่นอน แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้ สาวๆ หลายๆ คนที่มีความฝันให้ลุกขึ้นสู้ค่ะ ให้เห็นคุณค่าในตัวเอง ให้มองเห็นความสวยของตัวเอง เพราะว่าเมญ่าเชื่อว่าแค่ตั้งใจยังไงก็ทำได้อยู่แล้วค่ะ